สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวานำพระรอดนะครับ พระรอดมหาวัน แต่ว่าเป็นปี 18 นะครับ รุ่นนี้ มีความพิเศษก็คือปลุกเสกที่ ประเทศอินเดียด้วยนะครับ แล้วก็นำกลับมาปลุกเสกที่ วัดมหาวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยพระเกจิ ดังๆในยุคปี 18 เนี่ยมากมาย อาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็ คณาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็ มีมวลสารนะครับเป็นเนื้อดิน ของ ดินในสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย สำคัญเนี่ยผสมอยู่ด้วย แล้วก็ดินของวัดมหาดินที่ลำพูนนะครับ เป็นดินที่สร้างพระรอด ของเก่าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระรอดที่ มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ทั้งประเทศไทยและประเทศอินเดียผสมอยู่นะครับ แล้วก็มีคณาจารย์ปลุกเสกเนี่ยมากมายทั้งประเทศอินเดียและก็ประเทศไทย นะครับ โดยพระรุ่นนี้นะครับ ปี 18 เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่หลายสิบปีแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 40 ปีแล้ว ใช่ไหมฮะ 40 ปีเกือบ 50 ปีเลยครับ เพราะว่าปี 18 ปีนี้ปี 67 ใช่ไหมครับ ก็เกือบ 50 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นพระที่สามารถใช้แทนรุ่นเก่าได้เลยนะครับ เนื้อหาเนี่ยก็สวยงามนะครับ รูปพุทธลักษณะเนี่ยสวยงาม ทีเดียวนะครับ แล้วก็ศิลปะแปลกตา ในปี 18 เนี่ยนอกจากมี พระรอดแล้วนะครับ ก็ยังมีพระ ผงสุพรรณอีกนะครับ ซึ่งจะได้กล่าวในตอนต่อไปนะครับว่า ได้ทำที่ประเทศได้ปลุกเสกที่ประเทศอินเดียทำนองเดียวกันนะครับ แล้วก็กลับมาปลุกเสก ที่เมืองไทยอีก ก็จะมีพระรอดกับพระผงสุพรรณเนี่ยนะครับ ซึ่งทำในปี 18 เหมือนกัน โดยพระรุ่นนี้นะครับก็จะมีพุทธลักษณะที่ เหมือนกับ พระ อินเดียเหมือนกันนะครับ มีรูปลักษณ์ที่ แปลกตาไปจากพระรอดปกตินะครับ พระรอดเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้มีศิลปะคล้ายๆของ อินเดียผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระรอดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมและก็มีพุทธลักษณะที่แตกต่าง จากพระรอด รุ่นอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับของรุ่นนี้แล้วก็จะต้องมีการปั๊ม คำว่าวัดมหาวันลำพูนเนี่ยชัดๆนะครับ แล้วก็เนื้อก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะมีหลายสีนะครับแต่ว่าก็ต้องมีความคมชัด ของพิมพ์ทรงนะครับโดยเฉพาะบัวต่างๆเนี่ยนะครับต้องคมชัด เพราะไม่แน่ใจนะครับว่ามีของเทียมเลียนแบบหรือยังแล้วก็เนื้อหาต้องเป็นอย่างนี้ ผ้าสังคติผ้า ลอยจีวรสังคติเนี่ยต้องเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าก็ต้องเป็นชัดๆแบบนี้ อาจจะมีเพี้ยนไปบ้างเพราะว่าการกด พิมพ์เนี่ยนะครับเนื้อดินเนี่ย อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ก็ต้องเป็น ในแนวเดียวกัน แล้วก็โพนะครับก็จะมีตุ่มตรงนี้นะครับมีตุ่มหนึ่ง ก็จะมีทุกองค์นะครับแล้วก็โพเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆลายกระหนกนะครับ ซึ่งจะมีความคมชัด ในทุกองค์นะครับเราก็ต้องเลือกองค์ที่คมชัดไว้ก่อนนะครับ พระรุ่นนี้ก็มีอยู่ ตามบ้านเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เจอที่บ้าน นะครับบางทีไปทำบุญมาเนี่ยนะครับแล้วเขาก็แจกนะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระที่เราทำบุญในยุคปี18นะครับถ้าใครเกิดทันเนี่ยก็ น่าจะมีนะครับ เพราะว่า เป็นพระที่ แจกในการทำบุญนะครับตอนนั้นก็มีให้ทำบุญกันเยอะนะครับในสมัยปี18นะครับถ้าท่านมีอายุ พอสมควรเนี่ยก็คงมีพระรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มีด้วยกันถึง7พิมพ์นะครับก็จะมีพิมพ์เนี่ยมารวิชัยนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์มารวิชัยใหญ่ แล้วก็มีมารวิชัยเล็ก แล้วก็มีพิมพ์สมาธิใหญ่สมาธิเล็กนะครับแล้วก็มีพิมพ์สมาธิฐานบัว แล้วก็มีพิมพ์มารวิชัยพิเศษ มารวิชัยเป็นประภามณฑลนะครับผมก็เพิ่งทราบเนี่ยว่ามี7พิมพ์ แล้วก็ แต่ละพิมพ์ก็สวยงามนะครับถ้าสะสมได้ทั้ง7พิมพ์ก็เป็นอะไรที่จะเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่พิมพ์ใหญ่นี้ก็ถือว่า เป็นพิมพ์ที่โดดเด่นที่สุดนะครับของพระรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแต่พิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ก็เลยนำมาให้ท่านชมนะครับสำหรับผู้ที่ อยากจะพึ่งพาพุทธคุณเนี่ยก็คือ ใครกำลัง ประสบ ปะเหมาะเคราะห์ไม่ดี นะครับ ก็เคราะห์หามยามร้ายเนี่ยก็พึ่งพาพุทธคุณเพื่อให้ปัดเป่าให้เรารอดจากภัย หรือรอดจากเคราะห์กรรมรอดจากอะไรต่างๆภัยพิบัติต่างๆนะครับ ก็ต้องเอาพระรอดมาแขวนบ้างนะครับ เพื่อความเป็นมงคล ความเป็นนิรันตรายนะครับที่จะปราศจากอันตรายแล้วก็ปราศจาก เพศภัยต่างๆนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ